หิวกันแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยแจกสูตรข้าวขาหมูพร้อมคากิสุดนุ่ม หนังเยิ้มๆ น้ำราดเข้มข้น ซึมซับเข้าไปในข้าวร้อนๆ เสิร์ฟพร้อมไข่ต้มผักกาดดองและคะน้านี้เด็ดอร่อยจนต้องขอเบิ้ลเลยจ้า
สูตร เริ่ม
แรกตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยสามเกลอเชยโป๊ยกั๊ก
อบ
เห็ดหอม แล้วก็ผัดให้หอมเลยนะคะ พอหอมแล้วใส่ผงพะโล้ ผงโกโก้ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันขาหมูและคากิ
ใส่
ผัดให้เครื่องเข้ากับขาหมูนะคะจนขาหมูและคากิตึงๆนะคะ
ผัด
ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เราจะปรุงรสด้วย เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ต้มต่อจนน้ำเดือดจัด ช้อนฟองออกนะคะ ใส่ผักกาดดองปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนตุ๋นไปประมาณ
แล้ว
สองชั่วโมงนะคะ พอขาหมูของเราเปื่อยนุ่มดีแล้ว ก็ตามด้วยผักคะน้า ไข่ต้มที่เราแช่ซีอิ๊วดำไว้ แล้วก็รอให้ผักคะน้าสุก ได้ขาหมูพร้อมทานแล้วจ้าขาหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆ
นำ
เนื้อนุ่มๆ หนังเด้งๆ วางลงบนข้าวสวยร้อนๆราดฉ่ำๆ
น้ำ
น้ำจิ้มรสเด็ด คำแรกที่ได้ลองรับรองว่าฟินจนหยุดไม่ได้ ลองนำสูตรนี้ไปทำทานกันดูนะคะ